ไม่มีอะไรก็ พร้อม นอน นอน นอนเสียเถิดน้องนอน นอนนอนนอน ลุงหงอกจะกล่อมให้นอนเอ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 นะคะนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากับอีก ยี่สิบสี่ นาทีนะจ๊ะนะจ๊ะของวันที่ เก้า วันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด้อสิบอกให้ เจตนาของลุงต้องการอยากจะให้ทุกคนทุกท่านหลับให้สนิทนะครับ เพราะลุงจะรู้ธรรมชาติของการหลับ นะครับ เวลาเราหลับเนี่ย ร่างกายของเราทุกส่วน อวัยวะ ทุก ทุกอะไร ทุกอวัยวะกันแล้วกัน เซลล์ทุกเซลล์กันแล้วกัน ต้องการพลังงาน อาหารที่บำรุงร่างกายหรือว่าอาหารที่มาบำรุงเซลล์ทั้งหมด ยังไงยังไงก็ไม่ใช่อาหารห้าจ่า ที่เขาพูดถึงกันนะครับ สำหรับลุงจะบอกว่าเป็นพลังงาน เป็นพลังงานครับ พลังงานที่ว่านี้คือพลังงานที่บริสุทธิ์ลุงพูดจำคำนี้นะครับ นะ การ การที่จะเอาพลังงานบริสุทธิ์มาใช้งานได้อย่างลงตัวที่สุด มันเป็นการค้นพบนะครับ ลุงเป็นการค้นพบสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะมันมีอยู่ในตัวเอง มันมีอยู่ในตัวของตัวเราเองทุกคนทุกท่าน ไม่งงนะพยายามลุงก็พยายามตีกรอบให้ชัดๆแล้วนะครับ พลังงานเนี่ยลุงค้นพบได้ด้วย ตัวของลุงหงอกเอง ลุงจะเรียกว่าเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ ของลุงเนี่ยมีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แถมเกินอีกต่างหาก ไอ้ตัวเกินเนี่ยฮะเป็นตัวที่ลุงส่งช่วยใครต่อใคร โดยหาขีดจำกัดไม่ได้ตัวเกิน ไม่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ไอ้ตัวเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มัน มันตัวที่บอกว่า infinity เนี่ยมันเกินร้อยเกินจุดทศนิยมนั่นมันเป็น infinity นึกออกไหม ไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเต็มอยู่แล้วจำนวนเต็มไง ลุงเอาไว้รักษาตัวเองของตัวเองนะครับ นะ พอเวลาลุงรู้เข้าใจเรื่องของพลังงานบริสุทธิ์มันมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะเพียงแต่ผ่านภาษาของลุง ผ่านอากัปกิริยาของลุง แค่นี้มันก็ไปได้หมดวันนี้อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าใครเป็นคนรับ ก็ท่านที่อยู่หน้าจออะไรเป็นคนรับ มันจะเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลทันทีคือแบบ real time นะครับ อืม เห็นไหมฮะ อย่าลืมว่าลุงทำงานเนี่ยทำงานอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการการหมุนของโลกนะครับบอกให้ทราบไว้ อืม ลุงอย่าทำงานอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการหมุน รอบตัวเองของโลกเนี่ย บอกให้ทราบไว้นะ ลุงจะไม่เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับ นะคำว่าโลกใบนี้คิดคนละเรื่องเลยแหละครับ นะ <coughs> โลกใบนี้ ถามว่าโลกนี้หมุนเร็วเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งรอบของโลกใบนี้หมุนเนี่ย มันใช้เวลานานเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างมากนะ <laughs> ตอบได้แค่นั้น <laughs> ไม่มีใครสามารถบอก บอกอะไร บอกรัศมีของของโลกใบนี้ได้หรอกครับ มีเขาพูดไม่ใช่เหรอเขาบอกเลยนะ เขาบอกว่า ถ้าจะเดินทางรอบโลกใบนี้นะ เขาบอกว่าจะมีความยาวอยู่ สี่อะไรวะสี่หมื่นอ่า โลกใบนี้หมุนรอบตัวเองเนี่ยรอบตัวเองเนี่ยรอบโลกเนี่ย ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า มีทั้งหมดสี่หมื่น สี่หมื่นกิโลเมตรกันแล้วกัน บวกลบเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย แต่สี่หมื่นกิโลเมตรกว่ากันแล้วกัน เนี่ย เขาบอกว่ารอบโลก มีระยะมีระยะทางอยู่สี่หมื่นกิโลเมตร กว่ากันแล้วกันนะ เออ ของลุงบอกว่าไม่ใช่เลยมันคนละเรื่องมันคนละศาสตร์ไง ของเขามันวิทยาศาสตร์ ของลุงมันธรรมศาสตร์ศาสตร์ธรรมชาติ เอาเป็นว่า ถ้าเขารู้ว่า รอบวงกลมของโลกนี้มันสี่หมื่นใช่ไหมล่ะ สี่หมื่นกิโลเมตรใช่ไหม เขาต้องรู้เส้นผ่าศูนย์กลางของโลกใบนี้ใช่ไหมครับ อืม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่